ค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่ สี่ ของเทศกาลกินเจ และก็เป็นวันที่ หก ที่พวกเราชาวบวรราชธานีอโศกมาบริการอาหารเจที่อุทยานบุญนิยม วันนี้จะพามาชมมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นมุมที่ทำงานการกุศลที่หนักเหนื่อยไม่แพ้กับฐานงานอื่นๆ นั่นก็คือมุมทำห้าสอภาชนะที่แม่ครัวแต่ละ มุมนะคะไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดจะส่งภาชนะที่ทำเสร็จแล้วมาให้ที่จุด ล้างภาชนะค่ะวันนี้คุณยังศรัทธาทำหน้าที่อยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งปกติแล้วผู้ที่รับผิดชอบจะมีสองท่านนั่นก็คือคุณยังศรัทธาและก็คุณไว้ใจเจริญธรรมค่ะ คุณไว้ใจไปไหนล่ะคะ
วันนี้เอาไว้ใจ
คุณไว้ใจไปไหนล่ะคะเนี่ย
เอาไว้ใจน่าจะติดธุระอะไรยังมาไม่ถึงอะไรประมาณนี้ครับ ปกติเขาก็มาเกือบทุกวันนะครับ
ค่ะคุณยังศรัทธานี้นอนพักอยู่ที่นี่หรือว่าเดินทางไปกลับ
ไปกลับ ครับไปกลับที่เฮือนบวรครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องถามแล้วล่ะค่ะว่า บรรยากาศการเดินทางอย่างเมื่อวานนี้ทราบว่านั่งรถไถแล้วก็คนก็นั่งรถสาลี่ออกมาวันนี้นั่งอะไรออกมาคะ
วันนี้นั่งเรือท้องแบนครับ เพิ่งเพิ่งเอาเรือเป็นวันแรกเรือท้องแบน
ขึ้นที่ไหนลงที่ไหนคะเนี่ย
ขึ้นที่อาชีวะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปไปต่อรถที่คำกลาง
ต่อรถที่คำกลาง
คือเมื่อคืนน้ำมาเยอะมากครับ แป๊บเดียว ท่วม ถนนหน้าบวรแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ถนนหน้าบวรดูในไลน์หมู่บ้านบอกว่าสูงระดับเข่าแล้ว
ครับเมื่อเช้านะครับแต่ตอนนี้น่าจะสูงกว่านั้น
นะคะ น่าจะสูงกว่านั้น <laughs> ค่ะถึงแม้ว่าที่บวรราชธานีส่งน้ำกำลังขึ้นแล้วก็มีทีมที่ต้องช่วยกันยกของหนักแต่ว่าทีมที่พวกเรามาทำงานการกุศลที่ที่อุทยานบุญนิยมก็ยังแบบต้องทำกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนช่วยบอกหน่อยว่าทำไมถึงเลือกทำงานจุดนี้แล้วก็ได้รับประโยชน์อะไรจากการทำทำงานล้างภาชนะนี่ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่ต้องใช้แรงยกหม้อครับก็เลยต้องอาศัยผู้ชายหน่อย หม้อมันเป็นหม้อสแตนเลสหม้ออะไรที่ใหญ่ๆนะนะครับ
ค่ะ
อ่าก็เลยรับมากับเอาไว้ใจนี่แหละครับ
ค่ะ
ก็ทางแม่ครัวเขาจะได้สะดวกเขาจะส่งมาหาเรา ครับ
อ๋อ
ก็ปกติจะมีถ้วยน้อยด้วยสมัยก่อนแต่นี้มันไม่ค่อยมีครับก็เลยมีล้างถังใหญ่ก็สองคนก็กับเอาไว้ใจก็ทันอยู่ครับ
ใช่ ทำได้นะคะ
ทำได้ครับ
ประโยชน์ในเรื่องของการลดละกิเลส ประโยชน์ในเรื่องของการลดละกิเลสหรือว่าการทำใจในใจในขณะที่กำลังทำงาน
เยอะครับเยอะ
เออ
ก็เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนนะครับมันเจออุปสรรคเยอะนะจะต้องฝ่าฝนฝ่าพายุฝ่าน้ำนะครับมันได้ทำใจหมดเลย
ค่ะ
<laughs> มันมีสองนะว่า เอ๊ย มาหรือไม่มา หรือมาสาย ๆ อะไรเงี้ยครับ มันก็ได้ <laughs> สุดท้ายก็มา เพราะว่าเราคิดถึงพี่น้องเราที่เอาภาระด้านนี้ครับ
ค่ะ
ก็ฝ่ามากับเพื่อน ก็ได้ล้างความ อ่า สมใจเรา
ค่ะ
ครับ ที่จะนอนเอา อ่า สบายนะครับ
ค่ะ ถามก่อนว่าตื่นนอนกี่โมง แล้วก็ออกจากบ้านราชกี่โมงคะ
อ่า เมื่อเช้านี้เขา เรือตี ห้าครึ่ง มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ
อ๋อ
ตีห้าครึ่ง หรือตีห้านี่แหละ เราก็ต้องตื่นก่อนครับ
ค่ะ
ตื่นก่อนแล้วก็มารอเพื่อน รอญาติ ๆ เรา แล้วก็พากันข้าม ข้ามมาขึ้นเรือครับ ประมาณนั้น
แม้ได้ทำใจตั้งแต่เริ่มเดินทางที่จะมาทำงานการกุศลที่นี่แล้วนะคะ และทีนี้ถ้าหากว่าอยู่ในบรรยากาศของหน้างานการล้างภาชนะส่วนกลางเนี่ย ได้เจอภาษาอะไรบ้างคะ
<chuckles> เยอะ <laughs> บางคนก็มา อ่า ล้างนิดหน่อย แล้วมันก็จะขวางเราเวลาเราเร่ง เราก็ต้องจัดอีกช่องให้เขาไปครับ
อ๋อ จากอีกจุดหนึ่ง
อา ครับ เราก็ต้องบอกเขาว่าไปตรงนั้นนะ อ่า มันจะได้คล่องแคล่วครับ
ค่ะ
หรือว่าล้างบางทีมัน อ่า คราบ คราบมันติดเยอะ เราก็ต้องใช้ความเพียรเร่งให้มันทันเขา อะไรเงี้ย ก็ได้ล้างครับ หรือว่าบางคนก็มาล้างมือ <laughs> จะบอกดีหรือไม่บอกดี มันก็ได้ ได้ ได้ฝืนทั้งบอกและอนุโลมครับ
ค่ะ
บางทีก็บางอย่างเราก็บอกเขา บางอย่างบอกไม่ได้เราก็อนุโลมเขา อย่างเงี้ย ก็ได้ปรับอยู่ตลอด
ค่ะ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆ อีกมุมนึงนะคะ มุมเล็กๆ ล้างภาชนะ ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่มุมเล็กนะ ถือว่าองค์รวมทั้งหมดเลย มีจุดจุดเดียวที่จะทำให้ภาชนะเราสะอาดนะคะ ได้ฟังวิธีการได้ภาษาเนาะ แล้วก็ได้ทำใจยังไง ชีวิตต้องมีการอนุโลมปฏิโลม แล้วก็เคร่งครัดในส่วนของตนนะคะ ก็ขอขอบคุณอายังศรัทธาค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ชมบรรยากาศของ อ่า ฐานงานนี้นะคะว่าเขาจัดสรรได้ดีมากเลย ตรงนี้เนี่ยจะล้างตรงส่วนที่เจ้าหน้าที่ล้างให้กับฐานงานอื่นๆนะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำตั้งหกชุดทีเดียวกะละมังนะคะ ห้าชุดนะคะ ห้าชุด แล้วก็มีที่คว่ำ จะมีที่คว่ำภาชนะ แล้วก็สำหรับจุดที่จะให้พี่น้องเราล้างภาชนะชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็จะอยู่ในอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่ง อ่า ก็ได้เห็นนะคะว่าญาติพี่น้องเราเนี่ยยังคงชินว่าจะต้องมาล้างมือที่ภาชนะล้างถ้วย ก็ต้องบอกกันว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ล้างมือนะ เป็นที่ล้างภาชนะนะคะ ก็เป็นจุดที่คุณยังศรัทธาได้ปฏิบัติธรรมในงานเทศกาลกินเจในครั้งนี้ค่ะ
มานะคะ แจ้งว่าสุพรรณบุรีภาพเสียงชัดเจนค่ะ คุณสวัสดิ์สุขานนท์ก็ส่งสติกเกอร์ ค่ะ คุณมานิจักรอ่อนภูแล้วก็คุณธนกฤษก็กราบนมัสการมาค่ะ คุณธนกฤษแจ้งว่ารับชมรับฟังที่ตำบลนาคูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ทาง